ฮัลโหลฮัลโหล
โยโยโย เด
เออ
มา
ไหนว่าไง
ก็สวัสดีครับผม nupeebok และนี่คือ
อ่าฮะ
สองร้อย ฉายาในตำนานของเขา เคยได้ยินเกี่ยวกับ
ครับผม
คำพูดที่ว่าไม่ว่าเราจะเล่นยังไงบ่อนก็จะชนะเสมอไหมครับ Court always win
อือฮึอือฮึเคยได้ยินอยู่
วันนี้กูจะมาทำให้มึงดูเว้ยว่า มันคือยังไง
อืม
ก็เดี๋ยว
อ่าฮะ
ใช้ไพ่หนึ่งสำรับ เอ่อคงไม่ต้องพูดถึงเรื่องป๊อกเด้งมั้งน่าจะน่าจะเซียนอยู่เล่นเป็นใช่ไหม
ได้ได้เล่นเป็นอยู่เคยเล่นอยู่ดู
อ่ามาเริ่มเลย
ก็เล่นอยู่
<laughs> มีไพ่สี่ใบ
อ่า
ง่ายๆเลยเนี่ย ชอบมันไหน เลือกไปเลย คือเลือกไปเลยระบุได้เลยว่า ซ้ายของกู หรือซ้ายมึงเอาเองเนี้ย ระบุได้เลย free choice เคลียร์มากแล้วแต่เลย
โอเค กูเอา เอาซ้ายซ้ายกูเอาแล้วก็เอาขวาให้มึงอ่ะ
อันนี้ อันนี้คือมึงเอา
อ่า
อันนี้คือ อ่า อันนี้คือของกู จะได้ไม่งง อันนี้ของมึง
อ่า โอเค
นี่ของกู
ได้
โอเค
อ่าฮะ
ของมึงได้
อืม
แต้ม
กี่แต้ม
เท่ๆ ของเจ้าก็จะ อื้ออื้อ สองแต้ม
อืมแต้มเดียวเองนะ
เออ คือการชนะมันยังเป็นต้องชนะแบบป๊อกเก้า ป๊อกแปดตลอด คือขอแค่ให้แบบ
แต้มเดียวก็
ชนะ เออ มันจะได้ดูแบบว่าไม่โกงอะไรอย่างงี้ไง
อ่ะ
นึกออกไหม อ่ะ เดี๋ยว
อือฮึ
เล่นอีกสักตา
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวคราวนี้เพิ่มความกระจ่างให้เลย เดี๋ยวจะ
อืม
อ่ะ เปิดให้เลือก มีห้ากับหก เอาไปอันหนึ่ง
อ่ะ เอาห้า
ห้า เอาไปเองหรือให้กู
ห้า เอาเองเอาเอง
เอาเองนะ งั้นกูได้หกนะ เหลืออีกสองใบ
เออ อ่ากูเอา ขวามือให้กู
อันนี้ให้มึง อย่างนี้
อ่า
อันนี้ของกู
อ่า
ขอเช็คแป๊บ
โอเค
นี้ของมึงเช็คให้
อืม
อ่ะ ถามเลย อยากเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนเรียกแล้วไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนแน่นะ อ่ะ ให้ดูของกูก่อน
เปลี่ยนละ
กูสี่แต้ม ถือว่าน้อยอยู่นะ ของมึงไม่เปลี่ยนแน่นะ
อืม ไม่เปลี่ยน
เอาไปเลย
โอ้
สิบเด้ง
โหเต็มเต็ม
<laughs> เอาใหม่
แน่นแน่น
เอาใหม่ เอาใหม่ อาจจะยังไม่เคลียร์ อาจจะยังให้เลือก เลือกให้ไม่เคลียร์เดี๋ยว เอาใหม่ ทีนี้เดี๋ยว
อ่ะ
เปิดสามใบเลยอะ
อ่ะ
เลือกไปเลย อยากได้ไหน
กูเอาเอาสี่กับอันที่ปิดอยู่อ่ะ
สี่กับอันที่ปิดนะ งั้นกูได้แค่แต้มเดียวนะ โอ้โหจิตใจ
อ่า อ่า
จิตใจ
เออ
เดี๋ยวลุ้นให้
เออ
อ่ะ เลือก อยากเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมึงแต้มเดียวเอง
ชัวร์นะ
เออ
ชัวร์นะ
เออชัวร์
เนี่ยแหละ บางทีอ่ะ การที่จะให้มึงได้เล่นกับกูต่อเนี่ย มึงแพ้มาสองตาแล้วอ่ะ คือถ้าครั้งเนี้ย มึงเล่นมึงแพ้อีกอ่ะ
อ่า
มึงกลับบ้านได้เลยถูกไหม
ฮะ
บางทีมึงแพ้อีก มึงเสีย มึงไม่เอาแล้ว กูกลับ กูว่าอดเล่นกับมึงต่อเดี๋ยว
อืม
เพราะฉะนั้น ครั้งนี้คือการให้มึงได้ถอนทุนคืน แต่ว่าเป็นการถอนทุนคืนแบบว่า
อ่ะ
นิดนึงอ่ะ เข้าใจไหม กูแต้มเดียวใช่ไหม
อ่ะ อ่ะนึกออก
มึงก็ไปสอง
อ่าอ่า
เฉือน เฉือน เสร็จปุ๊บ
กู
ใจแม่งฮึก ใจแม่งฮึก ทีนี้ พอฮึกปุ๊บ
เออ
มาแล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวให้เลือกเลย
เออ
ให้เลือกเลยนี่
เออ
เลือกไปเลยสองใบ เพียว
เออ
ๆ อ่ะ
ถ้าอันนี้คือถ้าถ้าแต้มมากกว่าคือเหมือนไม่ไม่ใช่ปอกแล้วแต่ถ้าแต้มมากกว่าก็คือชนะใช่ไหม
เอาเลยก็ป๊อกเด้งอะแหละ รวมเลย ทีนี้ให้เลือกเลย ฟรีๆเลย
กูเอา งั้นกูเอาแปดกูเอาแปดกับสิบอ่ะแปด
แปดกับสิบป๊อกแปด ใช่ไหม
เออ
ได้เจ็ด ทีเนี้ยแต้มกูน้อย
อ่ะ
กู กูต้องขอเรียกแล้วแหละ
อืม
ก็เดี๋ยวเรียกสัก
อ่า
ขอเรียกใบนึง ขอดูปั๊บ
อืม
แอม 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 อ่ะ เปลี่ยนไหม อยาก
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนป๊อกแปดกับไพ่ในมือนี้ไหม
แปด
เอาไหม
ไม่เปลี่ยนแล้ว
สักหน่อย
ไม่เปลี่ยนแล้ว
ไม่เปลี่ยนนะ
ตั้งแปดแต้มเออ
กูป๊อกเก้าอ่ะ เพื่อน
โอ้ยจำเอาอืม
และนี่แหละคือ
อันนี้คือทำเสร็จชุด
มันคือการแบบ สาธิตว่าบางทีมันไม่มีวิธีอ่ะ คือบางทีถ้าเขาอยากให้เราชนะ
อืม
เขาก็ให้ชนะ แต่เขาอยากให้เราแพ้ เราก็แพ้ แค่นี้แหละเพื่อน
อืม
ว่าแต่
อ๋อ
ทำอะไรอยู่วะ
เนี่ยแหละอยู่ร้านขายของขายของขายของ
ขายของที่เดิมว่าเวสเกต
ที่เดิมครับเซ็นทรัลเวสเกตชั้นหนึ่ง ใกล้ๆกับยูนิโคแวะมากันได้
โหวันนั้นเห็นคนเดินเข้าไปเลี้ยวเข้าไปเพียบเลยเนี่ย
ใช่คนเยอะคนเยอะ
อ๋อไม่
มาดูเสื้อเหรอวะ
ไม่ไม่ตบกูหน่อยเหรอวะอ๋อเลี้ยวเข้าร้านมึงเปล่าเลี้ยวเข้ายูนิโค แพ
<laughs>
ม ไม่เป็นไรครับก็มันคือมายากลแบบ New Normal นะฮะเป็นการสาธิตง่ายๆก็ผมnupeebok และสองร้อยใครอยากได้เสื้อ
โอเคครับผม ได้ครับ
ซูเปอร์ฮีโร่ไม่มีซูเปอร์ฮีโร่มีลายอื่นด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่มีหลายอย่าง
เออนั่นแหละใครอยากได้ก็เชิญครับผมนะครับ
ติดต่อมา
สำหรับ
ครับ
วันนี้ ก็แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันเพื่อนสวัสดี
ได้ครับไว้เจอกันครับผมเจอกันเพื่อนสวัสดีครับ